สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดูนิสัยของวัว เพื่อเอาไปวางแผนในการเลี้ยงวัวนะครับ นอกจากว่าที่คอกผมนี้จะมีที่ให้วัวนอนนะครับ ที่เป็นโรงเรือน แล้วก็จะมีแปลงหญ้าสำหรับปล่อยวัว แล้วก็ล้อมลวดหนาม ซึ่งผมก็จะปล่อยวัวทั้งคืนเลยนะครับ ก็คือให้วัวเป็นอิสระนั่นเองนะครับ วัวอยากกินตอนไหนมันก็มากินนะครับ อยากเข้าไปนอนตอนไหนมันก็เข้าไปนอน แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือว่า ตอนเช้านะครับที่เรามาดูจะเห็นว่าวัวเนี่ยมันจะไม่ชอบนอนในคอกนะครับ ก็คือมันชอบนอนกลางแจ้งแบบนี้เลยครับเนี่ยก็คือจะนอนแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็แสดงว่าวัวเนี่ยมันชอบที่จะนอนกลางแจ้งมากกว่านอนอยู่ในคอกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นนิสัยของวัวนะครับ ก็แสดงว่าการที่วัวได้นอนกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับวัวนั่นเองนะครับวัวถึงชอบ ก็คือ1นะครับอากาศมันโล่งครับโล่งเย็นสบายนะครับ อันที่2คือไม่อับชื้นนะครับ ถ้าอยู่ในคอกมันก็จะมีขี้มีเยี่ยวอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าคอกมันจะไม่แฉะ แต่ว่ามันก็มีความชื้นอยู่ดีนั่นเองนะครับ คอกวัวมันก็จะมีกลิ่นอับนะครับ แล้วก็ ยุงอาจจะเยอะนะครับ แต่ถ้านอนกลางแจ้งลมพัดเย็นสบายนะครับ อากาศดียุงก็ไม่มีวัวก็เลยที่จะชอบนอนกลางแจ้งนั่นเองนะครับ การที่เราเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกแบบคอกวัว หรือออกแบบวิธีการเลี้ยงวัว ให้เหมาะกับนิสัยของวัวนะครับ วัวมันก็จะมีความสุขสบาย วัวก็จะแข็งแรง วัวก็จะอ้วนนะครับ อย่างเช่นวัวเป็นสัตว์แทะเล็มนะครับ ถ้าเรามีการปล่อยแปลง ให้วัวได้แทะเล็ม ให้วัวได้เดิน วัวมันก็จะมีสุขภาพจิตดีนะครับ เมื่อวัวมีสุขภาพจิตดี มันก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงภูมิต้านทานโรคดีก็จะไม่ค่อยป่วยนะครับ อันที่2วัวมันจะชอบที่โล่งมากกว่านะครับ เพราะว่าที่โล่งมันก็จะอากาศเย็นสบายครับดังนั้นในการทำคอกวัวนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปล่อยวัวนะครับ ไม่ปล่อยวัวลงแปลง แต่คอกวัวเราเนี่ยควรจะมีลานโล่งนะครับสำหรับให้วัวนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอนตากแดดกลางวัน หรือนอนตอนกลางคืนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้วัวได้พักผ่อนนะครับ เมื่อวัวได้นอนที่สบายนะครับ ก็คือนอนที่คอกแห้ง อากาศโล่งโปร่งพวกนี้วัวมันก็จะนอนหลับดีนะครับ เมื่อวัวกินอิ่มนอนอิ่ม วัวมันก็จะอ้วนเองนะครับ ที่คอกผมก็เลยออกแบบแบบนี้นะครับว่า มีคอกวัวนะครับคอกวัวตรงนี้ก็เอาไว้ให้วัว นอนหรือ ให้วัวอยู่เวลาที่ฝนตกนั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาที่ฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับวัวมันก็จะนอนในคอก อันที่2ครับก็จะมี แปลงปล่อยนะครับ แปลงปล่อยก็คือจะใช้ลวดหนามล้อมเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยวัวเล็มหญ้าเลยนะครับ การที่วัวได้เดินได้เล็มหญ้านะครับ วัวมันก็จะมีความสุขนะครับ เพราะว่าวัวเป็นสัตว์แทะเล็มนั่นเองนะครับ อันที่ 3 ก็คือให้วัวได้นอนตามสบายนะครับ อยากนอนตรงไหนก็นอนได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ปิดคอก เราก็จะเปิดไปเลยนะครับวัวอยากนอนในคอกก็นอนได้ หรืออยากนอนกลางแจ้งก็นอนได้นะครับ เมื่อเราออกแบบการเลี้ยงวัว ให้เหมาะกับนิสัยของวัวนะครับ วัวก็จะมีสุขภาพดีวัวก็จะมีความสุขวัวก็จะอ้วนเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ